สวัสดีครับ Apple ส่ง iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม ใหม่ล่าสุด มาให้เพื่อนๆที่ลงทะเบียนเอาไว้ได้อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่แก้ไขอะไรบ้าง เพื่อนๆสามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดสอง Beta สอง ผลการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะต่างจากเดิมแค่ไหน ควรจะอัปเดตต่อหรือไม่ เราไปพบคำตอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม บน iPhone SE รุ่นแรก ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู ทั้ง Single Core และ Multi Core ดีขึ้นทั้งคู่ โดย Single Core เพิ่มขึ้นนิดเดียว ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน การอัปเดตครั้งนี้ความเร็วโดยรวมดีขึ้นเล็กน้อย แล้วแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบแล้วไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม บน iPhone SE รุ่นแรกปรากฏว่าประหยัดแบตเตอรี่ขึ้นอีกนิดนึงครับ โดยใช้ไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta สอง ใช้ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม บน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วดีขึ้นเล็กน้อยและประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดๆ เพื่อนๆที่ใช้ Beta ก่อนหน้าอัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ